สวัสดีครับผมโต้งอัครนัฐนะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้จะให้เพื่อนๆได้ชม พระปิดตาพังพะกาฬนะครับเนื้อเงินแล้วก็เปรียบเทียบกับเนื้อนวะนะครับว่าดูแล้วเนี่ยจะมีความแตกต่างหรือแยกกันยังไงนะครับยังไงเชิญเพื่อนๆติดตามชมนะครับ ครับเพื่อนๆเหรียญนี้ก็จะเป็น พระปิดตาพังพะกาฬเนื้อนวะนะครับนี่นะครับเขายาว นะครับ จุดที่ สังเกตได้ชัดๆเลยนะครับ ระหว่างเนื้อนวะกับเนื้อเงินนะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับยัน ที่ส่งให้เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับก็จะ เรียบตึงนะครับไม่มีไม่มีเส้น จะไม่มีเส้นนะครับจะไม่มีเส้นออกมานะครับตามขอบอย่างเงี้ยออกมาวิ่งชนยันไม่มีนะครับส่วน เนื้อเงินนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆลองนะครับ นี่ นะครับ ก็เป็นบล็อกเขายาวเหมือนกันนะครับส่วนองค์นี้เป็นเนื้อเงินเพื่อนๆลองชมนะครับ ผมลองขยายดู โอเคเนี่ยเห็นไหมฮะ เพื่อนๆลองชมดูนะครับเนี่ยนะครับ ตรงข้างๆใช่ไหมฮะ ขอบ มืออาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเพื่อนๆที่ผมลองให้สังเกตนะครับตรงขอบตรงนี้นะฮะก็จะมีเส้น เส้นบางๆนะครับ ให้สังเกตนะครับตรงขอบตรงนี้นะฮะก็จะมีเส้น เส้นบางๆนะครับ ออกไปชนที่ยัน เห็นไหมฮะเนี่ยชัดเจนนะครับ แล้วก็พูดถึงขอบนะครับอขอบ ก็จะมีการ จะแต่ง ก็ได้นะครับ หรืออย่างองค์เนี้ย ไม่ได้แต่งนะครับแต่องค์เนี้ยนะครับองค์เนี้ยจะมีการแต่ง นะครับ แต่งขอบนะครับ เพราะนั้นก็ขอบ การแต่งหรือไม่แต่งขอบก็ไม่ได้เป็นสาระ นี่เห็นไหมฮะ นี่จะมี เส้นวิ่งออกมาจากขอบนะครับเข้าไปชนที่ยันนะครับ ที่เพื่อนได้รับชมไปก็จะเป็น องค์พระปิดตาพังพะกาฬนะครับ เปรียบเทียบระหว่างเนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินนะครับ ถ้าผมรับยินดีรับเช่านะครับยินดีแบ่งปันยินดีรับเช่านะครับแล้วก็หากเพื่อนๆต้องการที่จะส่งรูปมาให้ผมนะครับสามารถติดต่อผมได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า ห้า สาม หก ห้า ห้า หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สอง หรือว่าส่งรูปมาทาง ไลน์ แอดครับ แอท ที โอ เอ็น จี แปด หก ครับ หรือว่าจะแอดเป็นเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ สอง สอง สาม สาม สอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ